หัวใจห้องแรกค่ะใช้คำว่าเพียวเป็นหัวใจดวงสีขาว ห้องนี้เนี่ยต้องการบ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ที่ตกหลุมรักที่อิตาลีเนี่ยมันไม่ใช่ love at first sight มันเป็น love ที่เราได้เห็นภาพลักษณ์ภายนอกก่อนเป็นจุดเริ่มต้นที่บริสุทธิ์แบบมันเหมือนความตื่นเต้นยุ้ยได้ก้าวออกไปตอนนั้นนี่ก็ 20 ปีที่แล้วนะคะเราได้เจอในสิ่งที่มันดีกว่า ในแง่ของการที่เรานำหินอันนี้มาตอบโจทย์ให้กับสังคมในประเทศไทยได้เพราะว่าตอนนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือหินที่เรามีในตลาดไทยเนี่ยมันเป็นหินพื้นฐานมีแค่ขาวดำเทาน้ำตาลคือเบสิกมากค่ะหินที่มีอยู่ในมือตอนนั้นมันไม่ตอบโจทย์พี่ก็ไปเห็นบ้านลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยลงทุนทั้งแรงกายแรงใจมาทั้งชีวิตเพื่อที่จะสร้างบ้านที่มันมีค่าที่สุดแต่หินที่เอาไปให้อ้าว แป๊บเดียวมันดูหมองเลยอะแล้วก็เจ็บปวดเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นเราไม่มีทางเลือกจนมาเจอหินที่ประเทศอิตาลีที่มันสวยและ มีคุณภาพและดีที่สุดในโลกแข็งแกร่งที่สุดในโลกมันเป็นหัวใจดวงแรกเลยอ่ะมันถึงบริสุทธิ์ขาวมันเหมือนกับเราได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ก้าวออกไปสัมผัสความรักที่เรามีให้กับหินครั้งแรกนะคะ